โอ้ ได้อยู่พี่น้อง เป็น กระปูครับกระปูส่วนหลายกุ้งก็ได้อยู่ครับพี่น้อง หลังนี้ก็เป็นขีดนะครับทั้งกระปูทั้งหยัง ครับหลัง สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับน้ายาวพาลุย Channel คือเก่าครับผมบ่ได้หายไปทางไหนครับผม มื้อนี้กับพาพี่น้องมา ใส่กุ้งครับผม นี่ครับ ดักกุ้งครับผม มึงเหยื่อกันเลยนะครับ ครับผมน้ายาวก็ได้ซื้อ ไอ้มุ้งดักกุ้งมาครับผม มาทดลองมึงครับผมสามหลัง กับเหยื่อที่น้ายาวคิดค้นกันมากครับผมเป็นข้าวคั่วปลาร้าครับผมกับมี กาก บักพร้าวน้ำผม ครับจังไดก็ทดลองมึงกันเลยนะครับ สิมานประมาณมุนเสา รุ่นกันครับผม หลังแรกจัดการตรงนี้เลยครับผม ลุยกันเลย หลังที่สองเอาตรงนี้แหละครับพี่น้อง สิคือบ่ ผ่ากลางเลย หลังที่สามแล้วครับพี่น้อง เอามันตรงนี้เลย เอาคือมีขั้นเบ็ด <laughs> เอากระซ้ามันออกหากินไผกินมัน จัดการมันกันเลยครับผม ใส่แล้วเรียบร้อยครับผม รุ่นกันมันเศร้าครับผม ว่ามันจะหมานบ่หมานจะได้แก้วหรือบ่ได้แก้วครับพี่น้อง อันนี้นายาวกับบุหูกัน นี่เป็นการทดลองครับผม เดี๋ยวมันเศร้าเจอกันครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้ำยาวเลยนะครับผม ครับ เจอกันมื้อเช้าครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดียามมื้อเช้า ยาวก็มายาม มุงดักกุ้งครับผม หลังจากที่ใส่ไปมื้อวานนี่ มาลุ้นมึงครับผมลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับว่ามันจะมานบ่มานครับมื้อนี้ หลังแรกกันเลย ปูครับพี่น้อง หลังที่สองกันเลยครับพี่น้องโอ้ย สิพอได้แก้วบ่เนาะ ที่สองครับผม โอ้โอ้โอ้ ลึกแท้ โอ้ ได้อยู่พี่น้อง เป็น กระปูครับกระปูส่วนหลายกุ้งก็ได้อยู่ครับพี่น้อง โอ้โอ้ ครับผม เอาหินใส่น้ำครับพี่น้อง นี่ครับ เอาหินดอกก่อน หิน เป็นถิ่นของเรา นี่ครับพี่น้อง เทิงกับปูเทิงกุ้ง ปูครับส่วนหลายมันตัวใหญ่ๆ ตัวตัว ครับผมก็ได้แก้วแล้วครับพี่น้อง รุ่นหลังที่สามมาเลยครับ ครับ ยามแล้วล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเมือง ตอนร่วมกันเลยนะครับสามหลังว่ามันจะได้ หลายบอเจ้านายาว่า กับพ่อได้กินอยู่ครับพี่น้องสามหลังกับเหยื่อสูตร ใหม่ที่นายาวคิดค้นขึ้นมา เดี๋ยวคลิปหน้านายาวสิ ลงวิธี เห็ดเหยื่อเนาะครับผม นายาวก็ว่ามันเข่าดีอยู่ครับ ทั้งกุ้งทั้งปลาแล้วครับผม ครับมาเมืองตอนร่วมกันเลยครับผม ครับนี่แหละครับพี่น้อง ผลงานสามหลังครับผม กะเข้าดีครับหลังนี้ก็เป็นขีดนะครับทั้งกระปูทั้งหยัง ครับหลัง นี่ครับ ก็ได้แก้วไว้ครับพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ ทำนี่เนาะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับ คลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปใส่กุ้งคือเก่าครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็ ทำงานอยู่ครับแต่ว่ากันวันหยุดก็มาหากินคือเก่าแล้วครับผม ครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันว่าเงานะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม